ชัยก้อนดินทีจีซอสสวนนี่ส่วเนี่ยและเมื่อกี้ครับล่าสุดเลยครับตอนนี้ครับเรามีอยู่ด้วยกัน2คลิปด้วยกันคลิปนี้ครับเพิ่งสดสดร้อนๆกันเลยกับคลิปของพี่เอียงมาดูกันเลยดีกว่าครับกับไอซ์บักเก็ตนั่นเองนี่เลยเออี่ผมกับพี่โดครับไปถือยู่ในเงามือใช่ไหมคุณแล้วนี่เอียงแสดงขามาจากพี่โดก็สาวมัโบอดนี่เลยครับนี่ต้องบาเด่นมาก บากซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมนะเป็นกาบว่าการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเอออ้าวหายไปไหนแล้วอะนี่เลยนี่เขาเยนมอ่านี่แะครับผมผ่านไปแล้วหนึ่งคลิปนะคลิปของพี่เอียงนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนนี้มีหนึ่งคลิปหน่คลิปผมโฟมไปชมกันบ้านกว่าครับผมนี่เลย ผมรับคำถามาจากน้องเอ๋ยวงชูครับแล้วผมขอท้ายอีกสามคนก็บอกใครครับครับสุดเป็นวงแวมครับสองครับผมคุณหนุ่มพอสลัดและสุดท้ายครับพี่โจ้บอสของเราไม่ได้ครับพยังไม่ดหนพี่โจไเอาไม่ด้ไม่ไดอไม่ได้าม่ไไ่ด้ไม่เดไม่ได้ม่ไดอ่ได้ไม่่ได้ไ่ด้ไม่่้่ไดไร่ไ่ไ่ด้ไย่เดอไม่ไน่ไอ้ดย่เ่่อ่่อ่่

ผมก็ผมรับคําท้ามมาจากน้องเอ๋ยวงชูแล้วผมก็ท้าไปต่อนะครับผมกับพี่ๆวงแวมมีทั้งพี่ทามพี่ตูนครับคุณปังปองครับพี่แบงค์พี่ญี่ปุ่นทาไปแล้วแล้วก็ยังมีอ่าพี่วินด้วยพี่ไม่ค่อยสบายช่วงนี้เดี๋ยวผมขายยาให้กินแล้วกันอะไรยังไงเดี๋ยวพี่ทามอย่าลืมทําด้วยละกันแล้วก็อ่าคนที่สองครับผมกับหนุ่มพอสลันและคนสุดท้ายครับพี่โจครับลบกนวด้วยครับผมพี่โจมาด้วย อย่าลืมละกันนะครับผมก็นี่เป็นอีกหนึ่งทางและกานที่แบบสามารถร่วมทําบุญกันได้ด้วยนั่นเองครับแล้วกับไอซ์บาร์เก็ตนะคะก็ถือว่าสิปีตอนนี้ทํากันเยอะใครที่แบบว่าชื่นชอบใครก็ลองเข้าไปดูในไอจีกันได้อย่างเมื่อคืนญี่ปุ่นแบมกับพึ่งทําไปนะครับแล้าใครไปบ้างญี่ปุ่นเหรอมีแอปเปิลกับพี่ฟุกใช่ไหมปั้นจันแล้วก็ใครคนหนึ่งนะ พี่โด่ง <observer> yes, so ี่ะพี่โด่งพี่โด่งทำไปแล้วแล้วพี่โด่งทำไปเมื่อคืนแล้วก็ทายพี่เอียงมาพี่โด่งทำเร็วมากจำได้แป๊บเดียวก็ทำต่อเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการส่งบูญต่อกันละกันนะครับ You Channel โทรทัศน์นร24ชั่วโมง